สวัสดีครับ เพื่อนๆพี่ๆนะครับที่ ชมคลิปอยู่ในขณะนี้นะครับ ผม วันนี้ก็จะมา รีวิวรถแมคโครของผมเหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ลงขายมาหลายเดือนแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว นะครับรีวิวจอดไว้แบบนี้เลยนะครับ รีวิวแบบไม่สตาร์ทนะครับ ก็จะพามาเดินดูนะครับ แมคโครตัวนี้นะครับเป็นรถแมคโคร SK 75นะครับซูเปอร์-8นะครับ ก็สติกเกอร์ลอกออกมาแล้วล่ะ จอดก็ ต่ำๆตอนนี้จอด5 เดือน 4-5 เดือนไปแล้วนะครับ ก็เอามาลงขายอีกรอบนึงนะครับสำหรับพี่ๆน้องๆนะครับ ท่านใดที่อยากจะ ได้เครื่องจักร นะครับ ไปใช้ สำหรับคนที่อยากจะเอาไปตักดินนะครับ เอาไปทำสวน เอาไปยกไม้ เอาไปทำงาน ก่อสร้างนะครับ ก็ถือว่าเหมาะนะครับ ถือว่าเหมาะเลย ขุดสระ ถ้าขุดสระ ขุดคลองไส้ไก่ทำโคกหนองนานี่ก็ทำได้นะครับ ถ้าทำของตัวเองก็จะ ใช้เวลาทำได้ก็อาจจะทำไปเรื่อยนะครับ แต่ถ้าจะไปทำแข่งจะเปรียบเทียบกับรถขนาดใหญ่อย่างเช่น120 130 หรือ 200 มันก็ เขาเรียกว่า ไม่สมดุลกับตัวเขานะครับ ก็คือถ้าได้ไปถูกงาน ถ้าเอาไปใช้ให้ถูกงาน ก็ รถใหญ่ก็แพ้นะครับ แต่ถ้าเอาไป ขุดสระใหญ่ๆนะครับ เอาไปลอกหนองใหญ่ๆเขาก็ทำไม่ได้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ไว้ก่อนนะครับ ผมไม่มีคนขับนะครับ แล้วก็จอดอยู่บ้านเฉยๆนะครับนี่ก็มีหญ้าขึ้นหญ้าอะไร สตาร์ทบ้างเป็นบางครั้งคราวนะครับ ก็ ผมเอามาลงรอบเนี้ย ไม่รู้ว่ารอบที่เท่าไหร่แล้ว แต่ว่าก็จะลงไปเรื่อยนะครับ ลงไปเรื่อยแหละสำหรับใครที่อยากจะใช้รถนะครับ อยากจะได้รถไปใช้งานนะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้นะครับ ด้านในก็จะประมาณนี้ นะครับ ก็ฝากนะครับพี่ๆน้องๆนะใครอยากจะได้รถเอาไปใช้งานนะครับ ก็ติดต่อตามมาได้นะครับ รถอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับ อำเภอโนนศิลานะครับ ก็สภาพมือสองเก่านอกใช้งานนะเนาะนะครับ ตามสภาพนี้แหละนะครับ570,000นะครับ ผมเอาลงไว้นะครับ ก็มาดูมาต่อรองกันได้นะครับ มาดูมาต่อรองกันได้ ถอดแบตเปลี่ยนแบตใส่ปั๊บก็สตาร์ทติดนะครับ ไม่มีปัญหานะรถใช้งานนั่นแหละ แต่ว่า จะสตาร์ทจะทำอะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้อง นะครับ มีปัจจัยหลายอย่าง ผมก็เลยจอดเอาไว้เฉยๆนะครับ ท่านใดที่สนใจก็ฝากบอกต่อด้วยนะครับ ต่อรองได้นะครับ ต่อรองได้ผมยินดีนะครับ <laughs> ฝากพี่ฝากน้องเด้อนะครับ ใครอยากจะได้รถไปใช้งาน มาหาตาได้ครับผม